สบายดีสบายดีทุกคนและตอนนี้ก็อยู่กับซองอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะมื้อนี้อลิสาก็อยู่ที่หน้าด่านของมิตรภาพไทยลาวเพราะว่าอลิสาจะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นเนาะทุกคนหรือว่าอ่าเป็นกะงานแห่พระลับเนาะทุกคนเป็นครั้งแรกที่อลิสาไปแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศลาวที่จะได้ไปจับป้ายเนาะเพราะว่าพระอาจารย์อยู่วัดดงปะลานเนาะเพิ่นให้อ่าไปเป็นตัวแทนจับป้ายแล้วมื้อนี้อลิสาก็เลยแต่งแบบจัดเต็มเลยเนาะเพราะว่าแบบเป็นงานแบบ อ่าอันใหญ่ๆทั้งทีเนาะก็เลยแบบ ขอจัดเต็มนี่ก็จะเป็นชุดของเรา อันนี้ก็คือเรามานำขบวนแบบอ่ารถรถบัสเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่าข้ามด่านไปแล้วถ้าไปฮอดตอนนั้นเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้เรามาซื้ออ่าพวกน้ำแล้วก็ซื้อของกินไปซื้อทิชชู่บ่มีทิชชู่บ่เอาให้แหน่ก้อนหนึ่งทิชชู่ <laughs> ขายจั่งใดอันเท่าใดเอาอันหนึ่ง
ขายคนงามอันนั้น
นี่ตอนนี้ก็คือเป็นนี่ก็จะเป็นขบวนของเราเนาะทุกคน ก็จะเป็นขบวนมาจากอ่าวัดดงบาลานอันนี้เรามาเป็นแบบรถนี่เนาะทุกคน รถบัสรถเมล์ใหญ่ๆขึ้นลง
ผู้สาวสาวนี่ไปแห่
ฮ้อนแฮงฮ้อนจนหน้าเหยื่อเลย
ข้างหลัง
หือ <laughs> เออเดี๋ยว เดี๋ยวฮ้อนก่อน
แม่นละกันนะ
เทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติ น้อมหัวลงในหนึ่งกายเยนะวาจายาวาเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมัญญายังพุทโธปฏิกันนาตุอาจยันตังกาลัง
สังว
ทิตุงวะพุทเทสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอะ
ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวมาอยู่ที่สวนอาหาร กุ้งเผา ที่อุดร ตอนนี้เราก็ได้พักกินข้าวอยู่ที่นี่เนาะทุกคน เอ่อสวนอาหารกุ้งเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกินแล้วแล้วแต่ว่ากินบ่เบิดเนาะก็ได้ห่อกลับ แต่บ่ฮู้ว่าอ่าอีกโดนปานใดจึงจะฮอดขอนแก่นอ้อนี่ อีก หนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลเมตรเนาะ แล้วก็จะฮอดขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็จะเป็นสกลนคร อันนี้จะเป็นอ่า น่าจะบ่น่าจะบ่ฮอดตัวเมืองอ่าอุดรเทื่อแต่ก็ อีกสองกิโลเนาะมันบอกอยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป รถเมล์ขึ้นแล้วทุกคนแล้วก็ อันพระอาจารย์จะให้แนะนำตัวอหย่างนี้แหละสักอย่างเดี๋ยวเราไปเบิ่งเรื่องรถเมล์กันเลย ได้อันดับที่หนึ่งในรางวัลชนะเลิศ แล้วก็ อยู่ในสังกัด บี เค Media ช่องทางการติดต่อหลานแม่นอ่า YouTube ตอนนี้เฮ็ด YouTube มีผู้ติดตามอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น คน ส่วนหลายจะเป็นอ่าคนอ่าประมาณวัยวัยกลางๆขึ้นไปที่ติดตาม อาจจะเป็นอ่าคนไทย หรือว่าคนต่างประเทศที่เป็นคนลาว หรือว่าเป็นคนต่างประเทศเลยที่แบบอยู่อเมริกาบ่อยู่อ่าฝรั่งอหย่างซี้นะติดตาม แล้วก็ช่องทางตอนแรกที่อ่ามีคนรู้จักแม่นอยู่ในช่องทีมงานบ้านนา เป็นช่องคนไทยอยู่อุดรนี่แหละ เป็นอ่าคนไทยที่อ่าสร้างอลิสาช่อง YouTube ให้ และตอนนี้ก็อ่าจะมีถ่ายหนังในไวๆนี้ หนังเกี่ยวกับผาไลนาคโดยหนังแม่นชื่อหนังผาไลนาค
ศูนย์ต้านเอดส์เป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขสามสิบหกปี เข้าบำนาญแล้วปี สองพันสิบสอง ก็บ่ได้เข้า ก็มารับใช้ชุมชนต่อเนาะเป็นประธานสมาคมส่งเสริมสุขภาพครอบครัว แล้วบัดนี้มายกระดับเป็นประธานสมาคมทั่วประเทศแปลว่า ซี เอส โอ เนาะแปลว่าเป็นสมาคมกับมูลนิธิเป็นเฮ็ดเวียกสังคมช่วยเหลือสังคมแปลว่าเงินคำบ่มีหลายขออุทิศความรู้ความสามารถให้แก่ชุมชนเนาะอันนี้ก็แม่นว่าคืออาจารย์เฮ็ดนั่นแหละไปประชุมบนนั้น
เกิดหยังขึ้นตอนนี้
จะไปรถ
ตอนนี้นะทุกคนเกิดเหตุบ่คาดคิดตอนนี้สามโมงใกล้จะสี่โมงแล้วเรายังบ่ฮอดวัดปานนี้เพราะว่าเกิดที่แบบรถรถมันเพหั้นนะรถสายพานขาดเนาะตอนนี้เราก็ได้แบบพากัน น่าจะเอิ้นรถแท็กซี่ไปเบิ่งหน้า แต่งหน้ามาแต่เช้าแต่งหน้าแต่สี่สี่ห้าโมงเนาะก็ออกไปแล้ว <laughs> เหงื่อไหลออกเลยออกบ่ทั้งหมดทั้งพระอาจารย์ทั้งหมดอยู่นี่มีจักคนอยู่นี่ อยู่นี่มีจักคน
สามสิบเจ็ด
อันทุกรวมรวมอยู่ในรถนะสามสิบเจ็ดคือคนที่มานำมื้อนี้เนาะมีสามสิบเจ็ดคนก็สิได้เอิ้นรถแท็กซี่ไปแล้วเพราะเป็นหยังเนาะสู้ๆเรามาเฮ็ดบุญอดเอา <laughs> เรามาเฮ็ดบุญท่องไว้เรามาเฮ็ดบุญเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยังสี่โมงเท่าไหร่สี่โมงสามสิบหกนาทีแบบสู้ชีวิตแฮงเนาะตอนนี้มามาเบิ่งอ่ะขบวน เดี๋ยวอริสาจะถ่าจับป้ายเนาะ ป้ายของเรา ขบวนเขายังบ่เห็นยังบ่มีคนแห่
ฮะ
แม่นบ่ ขบวนของเขานะคนแห่
คนแห่เขาจำนวนหนึ่งอยู่สารกลางเลย ไปลาดจุดเลย
อันนี้
เออบ่อยู่อันอันบัตรเลย พวกอันที่ยังเหลือน่ะไป มาก่อนทำมาเลย
เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการแห่อยู่ที่ฝั่งไทยจังหวัดขอนแก่น ฟ้อนไปแล้วเนี่ย ย่างจากนี้น่าจะประมาณ
ตอนนี้อลิสากำลังจับป้ายไปวัดเนาะ
จับเสื้อตั้งที่ผู้ทำงานเออ
ทอด กาย ก็กาย
ความพระสมมาตรโดยดังปาทา จังบูชาชุลีก่อน อ่อนเสียนกาบคม อันขยมบรมเบื้องเพียเมืองแท่นถึงแท่น จากแดนเวียงจันทน์กวงเซินเขาบึงพร
ห้าขวบ
ฟังเสียงกลองเป็นตาเป็นตาละมาร้อยเนี่ย
มาจากประเทศลาวนะ ต่างประเทศเลยนะ
มาละมาร้อย
กับทั้งฝูงหมู่สังฆราชผู้ภายในมีพระเดชพระคุณพระราชพัฒนาวัชราบัณฑิตภายนอกมีท่านไกรสอนกองฉลาดพร้อมไปด้วยไฟฟางประชาชนได้มาแจงสมภารนำมาก่อนเกตเก่าขอเชิญ
อันเป็นที่สักการะบูชา ในพระวิหารนี
ในพ้ระวิหารนี้
ด้วยการกราบไหว้บูชา
ด้วยการกราบไหว้บูชา
ขอความขัดส
ขอความขัดส
น และอุปสรรคนานาประการ
น และอุปสรรคนานาประการ
อย่าได้บังเกิด
สาธุ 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 ดังๆพร้อมกันครับ สาธุ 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 สาธุ
นู่นตรงนู้น
ขณะนี้พุทธศาสนิกชน ได้นำ
ได้มาร่วมในพิธีอัญเชิญ องค์พระศรีสัตนคณบุตร เพื่อประกอบพิธีในบุญมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานั้นถือว่าได้ร่วมกัน นะครับต้อนรับขบวนแห่
จะปาปิปโตปลาสโยโอโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาสยตถาสพมกนามหิสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังอันเทวัตโนเอวังตวังเวชโยโหหิจยาสุจยมังคณิอปลาจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทเตสุนัขตังสุมังคลังสุปามาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยสังฆัมปจาริโสปะทังขินัง
งานที่อลิสามาในมื้อนี้ก็คือยังสืบต่ออยู่แต่ว่าอลิสาก็ยังอ่าเฮ็ดพิธีอ่าหยังก็เอิ้นว่าเวียกของอลิสาแล้วแล้วเนาะนั่นก็คือการถือป้ายตั้งแต่อ่าศาลากลางมาฮอดวัดอันนี้แม่น อ่าเป็นวัดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะทุกคนอลิสาบ่แน่ใจว่าชื่อวัดหยังเดี๋ยวมื้อนี้อลิสาจะมาสัมภาษณ์พระอาจารย์เนาะที่อ่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดตามอลิสามาในช่อง YouTube เดี๋ยวอลิสาจะมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นอ่าเป็นไผจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาถามเนาะ
อ่าเจริญพรน้องอลิสาเนาะ
อ่า อยากถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ มีนามแนวใดแล้วก็เฮ็ดอ่าตำแหน่ง
เอ่ออาจารย์มีชื่อว่า
อยากถาม
เอ่อพระอาจารย์พระครูศรีพุทธิบัณฑิต
โดย
ชื่อเก่าก็คือชื่อพระอาจารย์ดาวสยาม วชิระปัญโยเนาะอ่า ตำแหน่งก็คือเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส อยู่วัดหนองตาดอารามหลวงที่เฮานั่งอยู่นี่นะเอ่อในเมืองขอนแก่น แล้วก็ตำแหน่งอยู่มหาลัยสงฆ์ก็คือเป็นผู้อำนวยการสถานวิชาการ เอ่อพระอาจารย์ที่มีหน้าที่ดูแล พระสงฆ์องค์เณรที่มาจากสปปลาวมาเรียนอยู่มหาลัย เอ่อผู้ที่มาจากสปปลาวเกือบทั้งหมดก็คือพระอาจารย์เป็นผู้เบิ่งแยงและให้เป็นผู้ดูแลให้การศึกษาให้ที่พักอาศัยหาทุนการศึกษาให้นะนะอ่าอันนี้ก็คือความเป็นไปเป็นมา
แล้วปกติพระอาจารย์นี้ได้ไปประเทศลาวบ่
เอ่อพระอาจารย์ไปลาวตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าห้า
โอ้ตอนนั้นยังอลิสายังบ่เกิด
ยังบ่ทันเกิดเนาะกากาโดนแล้วโดนแล้วไปทุกปีปีละหลายเทื่อ ส่วนหลายพระอาจารย์แรกเริ่มเริ่มที่พระอาจารย์ก็ไปพักอยู่แถวหาดทรายฟอง เออรู้จักหาดทรายฟองบ่
โดย
เอออยู่ใกล้กัน
บ้านน่ะ
บ้านหาดทรายฟองเลย
อ๋อบ้านหาดทรายฟอง
เออบ้านหาดทรายฟองเวลาเขาออกมาจากเวียงจันทน์เนาะผ่านไอ้จีไนโม่บ่ล่ะรู้จักจีไนโม่บ่
โดย
เออเออสถาบันไกรสอนนะเนาะมันออกมามันก็สิอยู่ฝั่งตะกัวติดกับติดกับแม่น้ำโขงอะนะหาดทรายฟองเสร็จแล้วก็มาด่านใช่ไหมอาจารย์พักอยู่แถวนั้นแล้วต่อมาก็มาพักวัดธาตุคุณธาตุคุณรู้จักอยู่เนาะ
โดยวัดธาตุคุณแม่นอยู่ต่อหน้าโรงเรียนเลย
ที่อ๋ออยู่ไกลๆนะเนาะเอออาจารย์ไปพักอยู่วัดธาตุคุณแล้วก็ไปพักอยู่วัดดงเมียงรู้จักวัดดงเมียงบ่ตลาดทงคันค่ำไหมเออหลังจากดงเมียงอาจารย์ก็มาพักอยู่นำพระอาจารย์พัดทองอยู่วัดเอ่อจันทบาลานเนาะแล้วก็วัดเอ่อพระขาวเอ่อเมืองไชยธานี
โดย ว่าไปหลายวัดแล้ว
แม่นไปหลายที่อยู่ อันนี้
แต่ก็บ่เคยพ้อกัน
บ่เคยพ้อแต่ว่าก็เห็นเห็นอริสาทางช่อง YouTube อยู่ก็พระอาจารย์ก็ไปติดตามก็ถือว่ามีมีสาระมีประโยชน์อยู่
มื้อนี้อั่นดีใจเนาะที่ว่ามื้อนี้เรามาจับป้ายแล้วพระอาจารย์เห็นพระอาจารย์จื่อได้แล้วก็
เออ
ที่รู้ว่าพระอาจารย์ติดตามนี่แฮ่งดีใจ
เออ
เพราะว่าอั่นส่วนหลายก็รู้อยู่ว่าตัวเองอะติดตามอยู่ทางอ่าฝั่งไทยเนาะแต่ว่าก็บ่แบบบ่ค่อยมีคนทักดอกแต่ว่าส่วนส่วนส่วนน้อยจะทัก พระอาจารย์ทัก
แม่นบ่ แล้วก็ส่วนหลายคันเฮาเฮ็ด YouTube ดีๆเนี่ยก็เฮาสิได้แฟนคลับทางไทยหลายเพราะว่าอยู่ไทยก็อ่ามีประชากรหลายเนาะเอ่อเจ็ดสิบล้านจังซี้นะแต่ว่าอยู่ลาวก็ประชากรค่อนข้างน้อย อ่าเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็ภาษาเฮากับภาษาใกล้เคียงกันโดยเฉพาะแถวแถวอีสานก็ใช้ภาษาคล้ายๆกับภาษาลาวอยู่แล้วเนาะบ่ล่ะดังนั้นเราก็สื่อสารกันง่ายก็ พอดีอยากฝากท่านผู้ชมว่ามื้อนี้อริสาก็ได้มาร่วมงานเอ่อแห่พระลับเอ่อเพื่อฉลองครบรอบห้าร้อยปีของพระลับพระลับที่แห่นั่นก็คือเป็นพระพุทธรูปที่มาจากเวียงจันทน์ ตะโดนแล้วตั้งแต่ประมาณเอ่อหลายร้อยปีมาแล้วก็มาประดิษฐานอยู่วัดธาตุทางทางเจ้าวาดแล้วก็เพิ่นเป็นรองอธิการบดีเพิ่นก็เลยได้เชิญทางเฮามาจากทางเวียงจันทน์เนาะเพื่อมาร่วมงานน่ะนะเพราะว่าพระพุทธรูปเพิ่นมาจากพุทธเพื่อเป็นการเพิ่มสายสัมพันธ์ทางด้านพุทธศาสนาสองฝั่งโขงเนาะในนามของเอ่อไอ้ท่านรองอธิการบดีเจ้าวาดก็ขอบคุณอริสาแล้วก็ทีมงานที่มาร่วมงานมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ก็อลิสาก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจที่แบบมีโอกาสได้มางานแบบนี้เพราะว่าเราบ่รู้ว่าอีกจักปีหรือว่าอีกมื้อใดเราสิได้มาอีกแต่ว่าหวังว่าสิสิได้มีโอกาสมาอีก
อ่า
ปีหน้ามีบ่
ปีหน้าก็มีคือเก่า
มีทุกปี
มีทุกปี เนาะมีปีหน้าก็ยังยินดีมากคือเก่าเนาะเออสิได้ติดต่อผ่านไป
เดี๋ยว ถ้าถ้าอั่นมีโอกาสเดี๋ยวหลานสิมายาม
โอ้สาธุสาธุ
ขอบใจเด้อพระอาจารย์
ได้เจริญ
ไม่แย่รอ รอให้มันได้ไม่ได้สักอย่าง
แบบที่เหมือนปีที่แล้วไหมคะ ปีแรกที่โก้มาเนี่ยเราจะยืนนิ่ง
ใช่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 แล้วก็ปีนี้เขาเขาซ่อมรถเขาทำเพิ่ม
ก็เลยให้เราเดิน
เอาใส่เอาใส่มา
ปีแรกให้เรายืน
เอามามามาอีก มาไทยอีก
เดิน